จากศึกโซเชียลสู่ศึกกฎหมายเบียร์เดอะวอยซ์พี่หนุ่มกรรชัย จากศึกโซเชียลสู่ศึกกฎหมายดราม่าเบียร์เดอะวอยซ์พี่หนุ่มกรรชัยบานปลาย เรื่องนี้ดูท่าจะยังไม่จบง่ายๆค่ะมหากาพย์ดราม่าระหว่างนักร้องสาวเสียงดีเบียร์เดอะวอยซ์กับพิธีกรตัวตึงอย่างพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยยังคงเดือดระอุในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดคุณเบียร์เธอยังคงเดินหน้าชี้แจงเล่าเรื่องราวจากมุมของเธอหลังเจอเสียงวิจารณ์ว่ามโนไปเองในประเด็นข้อความขอโทษที่ดูเหมือนจะไม่เคลียร์ คุณเบียร์เขาเล่าย้อนไปถึงจุดสตาร์ทของเรื่องวุ่นๆนี้ค่ะที่เริ่มจากโพสต์ที่ไม่ระบุชื่อรายการแต่ดันไปทำให้แฟนคลับรายการนั้นไม่พอใจจนโดนถล่มหลังจากนั้นคุณเบียร์ก็เคยเปรยๆอยากให้รายการโหนกระแส ช่วยนำเสนอข่าวที่เธอสนใจแต่กลายเป็นว่าถูกเข้าใจผิดไปว่ากำลังกล่าวหาพี่หนุ่มกรรชัยไปซะอย่างนั้น ความพยายามที่จะสื่อสารกันแบบส่วนตัวผ่านคนกลางอย่างดิวซึ่งเป็นเอเจนซี่ของคุณเบียร์เนี่ยดูเหมือนจะไม่เวิร์คค่ะเพราะคุณเบียร์เขาอ้างว่าสิ่งที่พี่หนุ่มกรรชัยพูดในรายการโหนกระแสมันไม่ตรงปกกับสิ่งที่เคยคุยกับพี่ดิวไว้ตอนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะที่เป็นปมใหม่ เพื่อยืนยันความถูกต้องในมุมของเธอค่ะคุณเบียร์เขาถึงขั้นงัดไม้เด็ดโพสต์ภาพ screenshot ที่เป็นบันทึกการโทรระหว่างพี่ดิวกับพี่หนุ่มกรรชัยขึ้นมาโชว์เลยค่ะพร้อมย้ำว่าบันทึกการโทรเนี่ยของจริงสร้างขึ้นเองไม่ได้นะแถมยังบอกว่าข้อมูลทั้งหมดได้มาจากพี่ดิวก่อนที่พี่ดิวจะต้องจำใจหรือถูกบีบให้จบเรื่องนี้เพราะมีงานที่ต้องทำกับพี่หนุ่มค่ะ แต่เรื่องไม่ได้จบแค่โพสต์ค่ะเมื่อทนายแก้วดร.มนชัยจงไกรรัตนกุลทนายความที่อยู่ใกล้ๆพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาโผล่เข้ามาร่วมวงแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของพี่หนุ่มโดยส่งสัญญาณชัดเจนจากฝั่งกฎหมายค่ะบอกว่าตอนแรกพี่หนุ่มเขาก็เงียบๆไปแล้วนะแต่ถ้าคุณเบียร์ยังไม่หยุดเคลื่อนไหวและโพสต์ข้อความที่ระบุชื่อชัดเจนซึ่งทำให้พี่หนุ่มเสียหายเนี่ย งานนี้ทนายพร้อมจัดหนักจัดเต็มให้เลยค่ะพร้อมทิ้งท้ายคำเตือนแบบน่าสะพรึงว่าให้รอรับหมายได้เลย โอ้โหงานนี้ดราม่าเบียร์เดอะวอยซ์กับพี่หนุ่มกรรชัยดูถ้าจะไม่ได้เคลียร์กันง่ายๆแค่ในโซเชียลแล้วค่ะมีแววว่าเรื่องจะบานปลายไปถึงขั้นศาลต้องบอกเลยว่าศึกนี้ยังอีกยาวชาวเน็ตที่เกาะติดประเด็นนี้อยู่ก็คือนั่งไม่ติดเก้าอี้รอตามดูว่าเรื่องจะไปสุดที่ตรงไหนค่ะ